สวัสดีค่ะ แอน Anngusta ค่ะ ทำสีผมครั้งนี้นะคะ เป็นการทำสีผมแบบหลบใน สีผมก่อนทำก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ ไปเริ่มจากการฟอกสีผมกันก่อนเลยค่ะ ครีมฟอกสีผมที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ อัตราส่วนนะคะ การผสมตัวนี้จะใช้เป็นตัวฟอก 1 Developer 2 นะคะ ตวงมาในปริมาณที่เราจะใช้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเป็นเนื้อมูสแบบนี้ ครีมฟอกนะคะ เวลาเราลงที่ผมจะเว้นช่วงโคนไว้ก่อนนะ จากนั้นนะคะ เราก็ลงผมให้ทั่วเลย และเราจะใช้ฟอยล์อะค่ะ มาช่วยห่อผมไว้ เพราะว่าตัวฟอยล์เขาจะช่วยทำให้ผมเราเปลี่ยนสีไวขึ้นเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็กลับมาลงโคนที่เราเว้นไว้ให้ทั่วค่ะ แล้วจากนั้นก็ล้างออก ฟอกไปรอบแรกก็ยังไม่ได้ในระดับที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราก็จะฟอกอีกหนึ่งรอบทำเหมือนเดิมเลย แต่ว่าครั้งนี้จะไม่ได้ห่อฟอยล์เวลาเราลงสีผมนะคะ เราจะแบ่งเขาออกเป็นส่วนบนกับส่วนล่างแบบนี้ จะต้องทาพวกโลชั่น พวกวาสลีนตรงกรอบหน้านะคะ เพราะว่าเวลาที่สีไปเลอะเนาะ เราจะได้ล้างออกได้ง่ายๆ สีที่เราใช้ลงด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เริ่มลงสีจากส่วนของด้านล่างก่อนเลยนะคะ เราก็ลงให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ฟอยล์มาปิดไว้แบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลาเราลงสีผมด้านบนนะคะ เขาก็จะได้ไม่มาเลอะในส่วนของด้านล่าง ด้านบนนะคะ เราใช้เป็นสีผมตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นแม่สีเทานะคะ เวลาสีที่ออกมาจะมีความน้ำเงินนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีเม็ดสีน้ำเงินค่อนข้างเยอะ ทิ้งไว้ 30 นาที จากนั้นก็ล้างออก อันนี้เป็นสีผมที่ได้นะคะ ผมด้านนอกหรือผมด้านบนที่เราย้อมไปเนี่ย สีผมที่ออกมาก็จะมีความน้ำเงินแบบ classic blue ส่วนสีด้านล่างก็เป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้ค่ะ สีผมที่เฟดออกก็เป็นสีตามนี้เลยค่ะ